ยังคงไม่ออกมาชี้แจงถึงกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นใดๆ เรียกว่าขอลอยตัวเหนือดราม่าแบบสวยๆเลยล่ะค่ะสำหรับดาราสาวสุดเซ็กซี่ไอซ์ อภิษฎา ที่หลังจากถูกสาวปริศนาเข้ามาป่วนในอินสตาแกรมของตัวเอง โดยอ้างว่าไอซ์ใช้สามีร่วมกับตัวเอง พร้อมแฉเรื่องราวเป็นฉากๆทำเอาหลายคนตกอกตกใจกับข่าวที่เกิดขึ้นไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งดราม่าที่เกิดขึ้นดังกล่าวนะคะเมื่อไม่นานมานี้แอมผู้จัดการส่วนตัวของไอซ์ อภิษฎาได้ควงหวานเจี๊ยบออกมาเคลียร์ทุกคำถามที่หลายคนสงสัย กรณีที่มีสาวปริศนาออกมาแฉว่าไอซ์ อภิษฎาใช้สามีคนเดียวกันกับเธอ ในทำนองว่าผู้ชายที่ไอซ์คบอยู่ตอนนี้มีพฤติกรรมคบซ้อนอีกหลายคน พร้อมชี้แจงถึงประเด็นที่ว่าสามีของไอซ์นั้นมาจากตระกูลนักธุรกิจที่รวยระดับมหาเศรษฐีติดอันดับท็อป 5 ของฝรั่งเศส ในรายการแฉของพิธีกรฝีปากกล้ามดดำคชาภา โดยแอมผู้จัดการไอซ์ อภิษฎาค่ะได้ออกมาเคลียร์ชัดกับมดดำคชาภาว่าตอนนี้ไอซ์ทราบถึงข่าวนี้แล้ว แต่ยังไม่มี feedback อะไรกลับมา เพราะยังใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอยู่กับสามีที่ฝรั่งเศส ส่วนออกจะมาพูดเรื่องราวที่เกิดขึ้นหรือไม่นั้น ต้องให้ไอซ์ตัดสินใจเอง และสำหรับประเด็นสามีไอซ์รวยอันดับ 5 ของประเทศฝรั่งเศสจริงไหมผู้จัดการไอซ์ อภิษฎาก็ตอบว่า เรื่องนี้เราไม่ทราบเหมือนกันต้องรอถามไอซ์แค่เรามองว่าผู้ชายที่เข้ามาในชีวิตของน้องมันดีไหมน้องเรามีความสุขไหมและเราก็มองแค่ว่าตอนนี้เราควรโฟกัสกับเรื่องน่ายินดีของไอซ์ดีกว่าเพราะคนที่ออกมาอ้างตัวจริงเราก็ยังไม่เคยเห็นหน้าเขาเลย แม้จะมีข่าวดราม่าผุดขึ้นเป็นรายวันก็ดูเหมือนไอซ์ อภิษฎาจะลอยเหนือดราม่าพอล่าสุดเธอก็ได้โพสต์ภาพแบบรัวๆถึง 7 ภาพด้วยกันซึ่งแต่ละภาพที่โพสต์นั้นดูมีความสุขมากๆโดยไอซ์อุ้มลูกในท้องดูธรรมชาติเรียกได้ว่าเพลิดเพลินไปกับการท่องเที่ยวอยู่ที่อเมริกากับสามีซึ่งไอซ์ได้เช็คอินที่ฮันติงตันดีเซิร์ตการ์เด้นสวนพฤกษาทะเลทรายในซานมาริโนแคลิฟอร์เนียในชุดเอี้ยมสีขาวขายาวพร้อมบรรยากาศดีสดชื่นสุดๆ โดยงานนี้ค่ะก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์มากมายไม่ว่าจะเป็นสดใสมากค่ะเห็นแล้วสดใสไปด้วยเลยคุณมัม happy มากคุณแม่สดใสจังเลยสวยมากค่ะบุญรักษานะมีความสุขทุกๆวันนะคะก็เรียกได้ว่าข่าวร้ายๆไม่สามารถทำอะไรเธอได้จริงๆนับถือหัวใจเลยค่ะถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ